สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมพวกเราทาง YouTube แม็กซาโก้ Channel ครับ สื่อออนไลน์ที่พวกเรา นะจะพาไปเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวด้านการเกษตร สดใหม่ก่อนใครรวบรวมเอาไว้ต้องบอกว่าพันกว่าเรื่องกันแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกข้อเสนอแนะที่ส่งกันมาทาง Channel ของพวกเราเป็นอย่างมาก วันนี้ก็ไม่อยากให้พลาดกัน เรายังมาเกาะติดนะครับกับความเคลื่อนไหวของทุเรียน ต้องบอกคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะครับว่าทุเรียนฤดูกาลนี้ นะ บอกเลยว่าทำค่อนข้างยากส่งผลแน่นอนนะครับตั้งแต่ล้ง นะฮะยันเกษตรกร เราจะมีวิธีการรับมือ นะครับกับเรื่องราวนี้กันยังไงมาหาคำตอบดีๆจากผู้ชำนาญการท่านนี้แล้วกันพี่แดง
ครับผมคุณต้นน้ำ
ความเคลื่อนไหวที่ว่านี่มันยังไงมันยากขนาดนั้นเหรอพี่
โอ้ปีนี้ยากจริงๆ
ยากเลยใช่ไหมฮะ
ครับตั้งแต่ ตั้งแต่เกษตรกรเลยครับตั้งแต่เกษตรกรปฏิบัติการในสวนเนี่ยก็มีความหลากหลายมาก
อืม อือหือ ครับ
แล้วก็ไปจนถึงสายตัดนะครับ
อืม
สายตัดก็ตัดพลาดเยอะ
โอ้
นะครับแล้วก็ไปจนถึงล้ง
ครับ
ล้งก็ขาดทุนกันเยอะ
อือหือ
นะครับก็เป็นตามที่คาดหมายไว้
อืม
จีนเล็กจีนน้อย
ครับ
ก็ขาดทุนกัน
อืม
บางคนไม่ขาดทุนเสมอตัวถือว่าแจ๋วมากปีนี้ถือว่าถือว่าเจ๋งจริงๆอ่ะนะครับก็
อ่าฮะอ่า ครับ
ปัญหาของเขาเนี่ย
อือฮึ
มีหลากหลายจริงๆครับ
ครับ
ตั้งแต่เรื่องของสภาวะอากาศ
น่ะแน่นอนเลย
นะครับ มีเรื่องของฝนเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับ เกษตรกรที่ต้องตัดทุเรียนเนี่ยนะครับหลังจากดอกบานเนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
อือฮึ
หรือว่าหนึ่งร้อยสิบห้าวัน
ครับ
ก็กลับกลายเป็นว่าขยับครับ
อือฮึ
หนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยสียังไม่เข้าครับต้นน้ำสีของทุเรียนไม่เข้า
อื ม ครับ
บางคนก็ปาไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบวัน
อืม
นะครับก็แฝงก็แฝงอยู่นะครับ
ครับครับ
อ่าก็ มีปริมาณน้ำฝนค่อนข้างเยอะ
ครับ
ทำให้การแตกใบอ่อนเนี่ย ทุกสวน
อืม
แตกใบอ่อนหมด
มันโดยธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหม
โดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นทุเรียนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย
ครับ
ในการออกฤดูกาลครั้งเนี้ย รสชาติความอร่อย
อือฮึ
รสสัมผัสอะไรต่างๆ
ครับ
จะสู้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ได้
อื
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ม
ก็มีปัญหาเรื่อง น้ำ
ครับ
ขาด
อ้อ
น้ำขาดทีนี้มันก็ทำให้เนื้อเป็นเตาเผา
ๆอือฮึ
แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ของปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย
ครับ
ก็ยังมีรสชาติ ที่อร่อย
กว่าปีนี้
กว่า กว่าปีนี้
อ่า
ปีนี้รสชาติจะค่อนข้างออกมาทางจืด
อืมอืม
แล้วสีไม่สวยครับ
ครับ
สีไม่สวยก็หลายๆสวนที่ใช้เซอร์ฟานพัทกับแมคเคลโกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
สีออกมาดี
ครับ
รสชาติดีนะครับแต่ว่า
อือฮึ
เขาก็ไม่ได้ใช้กันทุกสวน
อืม
ไม่ใช้ทุกสวนก็ก็รสชาติก็ออกไปทางค่อนข้างจืดนะ
ครับ
จืดแล้วก็ ไม่มีกลิ่น กลิ่นของทุเรียนเนี่ยน้อยมาก
อืม ครับ
ถึงทุเรียนสุกแล้วเคาะสุกแล้วแกะกินแล้ว ยังแทบจะไม่มีกลิ่นทุเรียนเลย
อืม
กลิ่นทุเรียนมีทั้งหมดเนี่ยสี่สิบห้าสิบกลิ่นนะครับคุณต้นน้ำถ้าทุเรียนไม่อร่อยกลิ่นเขาจะออก
ครับ
อ่ารสชาติอ่ากลิ่นเขาจะออกแบบเหม็นๆหน่อย
อืม
แต่ทุเรียนอร่อยเราเดินผ่านล้งนะรู้เลย
อือ อือฮึ
รสชาติทุเรียนจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยกลิ่นจะมาก่อน
ละมุนละมุนนะ
กลิ่นจะออกละมุนละมุนครับ
อา
ก็เราก็ประมวลเหตุการณ์มาทั้งหมด
ครับ
ตอนเนี้ยวันนี้วันที่สิบเท่าไหร่นะ
เอ
สิบสอง สิบ่สาม
อสิบสาม
สิบสามพฤษภาคมก็ถือว่ามาครึ่งหนึ่งของฤดูกาล
ครับ อือฮึ
ทุเรียนถูกเก็บไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ครับ
อีกครึ่งหนึ่งกำลังจะเก็บเกี่ยวจนถึงเดือนพฤษภา
อือฮึ
แล้วก็เลื้อยไปถึงมิถุนา
อืม
แล้วก็มีบางรุ่นของเขตภาคตะวันออกเนี่ย ไปจนถึงกลางกรกฎา
ครับ
นะครับแต่ว่าเดือนพฤษภาเนี่ยหมดสิ้นเดือนเนี่ยพฤษภาคมเนี่ย
อือฮึ
ก็จะมีบางบางล้งจะเริ่มลงไปเก็บเกี่ยว
ครับ
ทางภาคใต้แล้วนะครับก็ลงบางล้งอาจจะต้อง
อื ม
ต้องทยอยไป
ครับ
นะครับแต่ก็ยังมีล้งบางส่วนนะครับที่เขา อ่า บางส่วนนะครับที่เขา เขายังอยู่ที่ภาคตะวันออก
ครับ
อย่างล้ง สาม ดี ของเราเองเนี่ย
อืม
เราก็ยังอยู่ที่ภาคตะวันออก
อือฮึ
จนถึงเดือนกรกฎาคม
ครับ
ก็ทำส่งไปเรื่อยครับทั้งส่งทางเครื่องบ้างทำส่งทางรถบ้าง
อือฮึ
ถามว่าปีนี้ทำเยอะไหม ทำไม่ได้เยอะเลยครับ
อะฮะ
คุณต้นน้ำด้วยด้วยปัจจัยหลายๆปัจจัยนะครับตั้งแต่เรื่องของ
ครับ ๆ
อพอไปตัดในสวนเนี่ยชาวสวนเขาจะแฝงไว้นะครับว่า
อืม
อันนี้เชือกสี สีแดงหนึ่ง
อืม
ร้อยยี่สิบวันเราตัดได้นะสีเหลืองเนี่ย
อะฮะๆครับ
มันเป็นรุ่นๆไง
อะฮะ
ปีนี้ทุเรียนเนี่ย ภายในสวนหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณสักสามถึงสี่รุ่น
อืม
แต่ถ้าเทียบรุ่นทั่วๆไปหลายๆสวนมาเทียบกันเนี่ยมีถึงแปดรุ่น
ครับ
มีถึงแปดรุ่นด้วยกันนะครับ
เออ
ก็การบริหารจัดการค่อนข้างยาก
ครับ
นะครับตั้งแต่กระบวนการให้น้ำการดูแลรักษาการฉีด
อืม
ยาฆ่าแมลงฉีดยาเชื้อราต่างๆ
ครับ
ก็ยังมีปัจจัยเรื่องของข้อจำกัด
อือฮึ
นะครับข้อจำกัดตั้งแต่การใช้สารเคมีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบ
ครับ อืม
บนหนาม
อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็นแคดเมียมที่ตกค้างในทุเรียน
ครับ
หลายๆเรื่อง เข้ามาประเดประดัง
อืม
รวมกระทั่งถึงล้งส่งทุเรียนไปแล้วนะครับไปติดอยู่หน้าด่าน
อืม
ใช้เวลาอีกเจ็ดวัน
ครับ
เจ็ดแปด วันนะครับทุเรียนที่ส่งไปจากบ้านเราก็สี่วันละ
อะฮะ
ติดที่หน้าด่านเจ็ดวันก็สิบเอ็ดวัน
อา
กว่าจะออกจากหน้าด่านไปตลาดอีกสองวัน
อือฮึ
ก็กลายเป็นสิบสาม สิบสี่วัน
โอ้
ถึงผู้บริโภคคือครึ่งเดือน
ครับ
แล้วก็เป็นทุเรียนที่ อ่าปีนี้เป็นปีที่มีทุเรียนอ่อนมากที่สุด
อืม
ตั้งแต่มีการทำทุเรียนมา
ครับ
นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ย ทุเรียนอ่อนเต็มตลาดเลยครับแล้วก็ นอกจากเต็มตลาด ของ ในภาคตะวันออกแล้วยังไปเต็มตลาดที่ประเทศจีนอีก
อืม
นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับในเรื่องของของกระบวนการต่างๆเหล่านี้
ครับ อือ ๆ ๆ
แล้วนะครับเราจะทำอย่างไร
อือฮึ
นะครับ ในในในเมื่อมันเป็นแบบนี้
ครับ
ถ้าราคาทุเรียนมันก็ดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงเรื่อยๆเราก็ต้องมีวิธีการนะครับมีการจัดการ
อือฮึ ครับ อืม
ในสวนให้ดี
อือฮึ
นะครับเพราะว่าปีหน้าเนี่ยจะเอาทุเรียนออกในช่วงเดือนไหน
ครับ
ต้องคิดกันให้ดี จะให้ดอก
อืม
บานเดือนไหน
อืม
จะให้ดอกมาช่วงระยะเวลาไหน
อือฮึ
ต้องคำนวณให้ดีไม่งั้นมันก็จะมาเป็นสิบวันอันตราย
อืม
ซึ่งราคาปีนี้ ผมว่าก็ประมาณแตะหนึ่งร้อยบาท
ครับ
หนึ่งร้อยบาทจากสวนนะครับ
อือฮึ
เผลอๆอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไปอาจจะเป็น เก้าสิบบาท
อืม
ด้วยซ้ำในช่วงของหลังจากวันที่ยี่สิบพฤษภาคมเป็นต้นไปทุเรียนก็จะรุ่นชุดใหม่ก็จะออกมา
ครับ
ส่วนคนที่แฝงไว้ก็แฝงก็ ยังราคายังยังยันอยู่นะครับคุณต้นน้ำถ้าตัดตอนนี้ถ้าตัดไปเรื่อยๆนะครับ
อือฮึ ๆ
ราคามันก็ถูกลงเรื่อยๆ
อ
นะคืรับก็ส่วนใหญ่ก็แฝงกันก็ทำให้ราคาพยุงราคาอยู่ที่แตะที่ณวันนี้ก็หนึ่งร้อยสิบห้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ม ครับ
ต่อกิโลกรัม
อืม
ก็ยังยังพอพอได้
อือฮึๆ
นะครับไม่ถึงกับเสียหายนะครับแต่ราคาก็ก็ถือว่าเกษตรกรก็ยังไม่เป็นที่พอใจ
อืม
เกษตรกรในสักร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวเขาจะพอใจ
อา ๆๆ
ราคานี้
อา
นะครับแต่ว่าทุเรียนก็ยังมีกำไรกำไรอยู่เพราะต้นทุนมันก็ตกอยู่แค่สิบกว่าบาท
ครับ อืม
นะครับต่อกิโลกรัม นะครับเราขายได้ร้อยกว่าบาทหรือขายได้ร้อยหนึ่ง
อือฮึๆ
ขายได้แปดสิบบาทเราก็อยู่อยู่กันได้นะครับ
อือๆๆ
แต่คนมันเคยได้แล้วก็มันก็ไม่ได้มันก็หงุดหงิดอ่ะ
อา อือฮึๆ
ใช่ไหมอันนี้เป็นเป็นเป็นหลักธรรมชาตินะครับของของ
ครับ
ของคนทำสวน
อะฮะ
ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนวิธีการนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้ว
อือฮึ
เราต้องฟื้นต้น ฟื้นต้นนี่ใช้ใช้ตัวไหนฟื้นก็ใช้ตัว ชัวชัว
ครับ
ใช้แซงคิว
อืม
ใช้ เอ็ม ทู
อือฮึ
แล้วก็ใช้ตรึม
อืม
ใช้ชัวชัวเพื่อขยายขนาดใบ
ครับ
ใช้แซงคิวเพื่อให้เกิดการปรับตัวและเกิดการแตกใบอ่อน
อืม
ใช้ เอ็ม ทู เพื่อให้โครงสร้างที่มันสูญเสียไป
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผนัง ท่อน้ำท่ออาหาร
อืม
เนื้อเยื่อต่างๆที่สูญเสียไปกับการให้ลูกให้ผล
อือๆ ครับ
แล้วก็ใช้ตรึม เพื่อให้รากขยับ
อือฮึ
รากของทุเรียนขยับหลังจากที่ใช้สารแพคโคไบโซ
อะฮะ
นะครับต้องใช้ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน
ครับ
แต่อย่าใส่ปุ๋ยนะครับ
อือฮึ
ห้ามใส่ปุ๋ย
อืม
อ่าต้องใช้สี่ตัวเนี้ยอย่างละสองร้อยซีซี
ครับ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร หลังจากเก็บเกี่ยวไม่ต้องตัดแต่งกิ่งใดๆทั้งสิ้นนะครับมีขนงแขนงปล่อยทั้งหมด
อือ อือฮึ อือฮึ
หญ้าเยอะไม่ต้องกำจัด
ครับ
นะครับ ให้ใช้ ชัวชัว
อืม
แซงคิว เอ็ม ทู แล้วก็ตรึม
ครับ
สี่ตัวนี้ฉีดให้โชคเลยครับ
อือฮึ
ฉีดให้โชคเลยโชคชุ่มฉ่ำเลย
อา อะฮะ
แล้วก็ใช้ยาจับใบ แซดไนน์ ใช้อย่างดีของแม็กซาโก้
อืม ครับ
ไม่ต้องใส่ปุ๋ย
อือฮึ ๆ
นะครับฉีดให้ชุ่มโชคหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราก็ตัดหญ้า
อือฮึ
ตัดหญ้าที่โคน
ครับ
ตัดหญ้าที่โคนอีกประมาณสัก เจ็ดแปด วัน
อืม
นะครับเขาจะแตกใบอ่อน
ครับ
เขาจะแตกใบอ่อนไปชุดหนึ่งช่วงการแตกใบอ่อนนั้นให้ใส่ปุ๋ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยสูตรสิบห้า สามตัว
ครับ
หรือจะเป็นปุ๋ยสูตรสิบห้า ศูนย์ ศูนย์
อือฮึ
นะครับหรือจะเป็นปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์
อืม
ใส่ได้ทั้งนั้น
อือฮึ
วิธีการใส่อย่าไปใส่ที่โคนให้ใส่ที่นอกทรงพุ่ม
อือฮึ
นะครับต้องใส่นอกทรงพุ่มค่อยๆใส่ไป
ครับ
ให้เขาค่อยๆกินอย่าใส่เยอะนะครับ
อืม อือฮึ ๆ
ต้นหนึ่งก็ใช้สักถ้าต้นห้าปีก็ใช้สักหนึ่งกิโล
อือฮึ
นะครับถ้าต้นอ่าสิบปีก็ใช้สักสองกิโล
ครับ
โรยข้างนอก
อืม
นะครับแต่สิบห้าศูนย์ศูนย์ก็ใช้สักกิโลเดียวก็พอเพราะสิบห้าศูนย์ศูนย์เนี่ยเป็นปุ๋ยไนเตรตเขาจะเข้าไปต้นพืชได้เร็วมาก
ครับ อือฮึ อืม
นะครับก็ก็ใช้บ่อยๆ
ครับ
นะครับใช้บ่อยๆให้เกิดการแตกใบอ่อนขึ้นมา
อือฮึ
หลังจากแตกใบอ่อนขึ้นมาก็ใช้สูตรเดิมแหละครับ
ครับ
ใช้ชัวชัวใช้แซงคิว
อืม
แล้วก็ใช้ตรึมใช้ เอ็ม ทู
ครับ
ใช้ยาจับใบร่วมฉีดสลับไปเรื่อยๆ สองสาม ครั้งเพื่อให้เกิดใบหนาและใหญ่
อือฮึ ๆ
การใช้ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบ ศูนย์ ทำให้เกิดใบ
อืม
แต่ใบจะบาง
อ
เราจะทำให้ใบหนาต้องใช้สูตรนี้
ื ม ครับ
นะครับจะทำให้ทุเรียนแตกไปชุดที่หนึ่ง
อือฮึ
หลังจากแตกไปชุดที่หนึ่งเราก็ใส่ปุ๋ยใหม่อีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
ทีนี้ท่านจะใส่ปุ๋ยเสมอก็ได้นะครับสูตร
ครับ
สิบหก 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 หรือสูตร สิบเจ็ด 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 ก็ได้
อือฮึ
หรือจะใส่ปุ๋ยตัวหน้าสูงและตัวหลังก็เป็นตัวรองลงมา
ครับ
ก็ได้นะครับไม่มีข้อจำกัดแต่การใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยบำรุงเนี่ยปุ๋ยเปิดใบเราใช้ตัวหน้าอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้าปุ๋ยที่จะบำรุงควรจะเป็นปุ๋ยที่มีซัลเฟต
อืม ครับ อือฮึ
นะครับเพราะทุเรียนชอบซัลเฟต
อืม
นะครับชอบชอบปุ๋ยซัลเฟต
อือฮึ
จะใส่อ่าสิบห้า สิบห้า สามตัวซัลเฟตจะใส่สิบหก
อืม
สิบหก สามตัวซัลเฟตหรือสิบเจ็ด สิบเจ็ด สามตัวซัลเฟตก็ดี
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำจากเราเพราะฉะนั้นท่านต้องฟื้นต้นให้เร็วที่สุด
ครับ อือฮึ
เพราะต้นของทุกท่านเนี่ยมันจะเกิดหลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วจะเกิดการทรุดโทรม
อืม
อย่างหนักนะครับเมื่อเกิดการทรุดโทรมอย่างหนักท่านจะใส่ปุ๋ยไม่ได้เด็ดขาดท่านจะต้องทำให้เกิดใบอ่อนขึ้นมาก่อน
อืม
อ่าแล้วท่านถึงใส่ปุ๋ย
ครับ
แล้วท่านก็ตัดหญ้าหลังจากนั้นหลังจากตัดหญ้าเสร็จจะมีหญ้าขึ้นมาท่านฉีดยาฆ่าหญ้าได้
อือฮึๆ
นะครับอย่าไปฉีดยาฆ่าหญ้าทีเดียวเลย
อา ๆ
มันจะทำให้ทำลายระบบของราก
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นสารกลูโฟซิเนตสารไกลโฟเซตสารไดคอต
ครับ
ยาฆ่าหญ้าทั้งสามตัวนี้ ห้ามฉีดหลังจากที่ท่านเก็บเกี่ยว
อืม
ท่านต้องตัดหญ้า
อืม
รากของทุเรียนท่านจะไม่โทรม
อื
แล้วท่านต้องทำใบก่อนเมื่อทำใบแล้วมีการแตกใบอ่อนแล้วท่านถึงต้องใส่ปุ๋ย
ม อืม
แล้วท่านต้องเปิดใบอย่างน้อยๆสามครั้งด้วยกัน
ครับ
นะครับใบต้องมีสาม สามใบสามชุดถึงจะพอที่จะเลี้ยงลูกทุเรียนได้
อืม
นะครับเมื่อใบชุดที่สามแตกมาแล้ว เราควรจะใช้สารแพคโคบิโดโซน
อืม
ชนิดครีม
ครับ
ถ้าท่านจะเอาออกนอกฤดูท่านก็ใช้หนึ่งลิตร ต่อน้ำสองร้อยลิตร
อือฮึ
แต่ถ้าท่านจะเอาดอกสม่ำเสมอท่านก็ใช้ครึ่งลิตร
ครับ
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
อ
หรือทุเรียนท่านสมืบูรณ์จริงๆท่านอาจจะใช้ลิตรครึ่งต่อน้ำสองร้อยลิตร
ม อือฮึ
ก็ได้ นะครับ
อืม
แล้วปีนี้เราจะหนียังไงตลาดเมื่อท่านทำความสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
อืม
ทุเรียนของท่านควรจะออกดอกไม่เกินสิบห้าตุลาคม
อืม
ท่านถึงจะได้ทุเรียนไปเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนมีนาคม
อะฮะ
ถึงต้นเมษา
ครับ
นะครับทุเรียนช่วงนี้จะเป็นราคาที่ดีที่สุด
อือฮึ
แต่ถ้าท่านปล่อยโดยธรรมชาติท่านก็จะต้องเผชิญปัญหาหนึ่งร้อยบาท
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบบาทถ้าเป็นทุเรียนต้นฤดู
อืม ครับ
ท่านจะได้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยหกสิบบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจนถึงสองร้อยกว่าบาท
อืม
แล้วแต่ช่วงจังหวะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำ
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านเปิดใบที่ดีแล้ว ฉีดสารแพคโคไปแล้วสารแพคโคหลังจากฉีดไปหกสิบวันก็จะออกดอก
อืม
สำหรับทุเรียนหนักถ้าทุเรียนเบาก็ประมาณสี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันก็จะออกดอก
ครับ
นะครับใช้สารแพคโคของบริษัทไหนก็ได้
อืม
ขอให้เป็นชนิดแบบ ครีม
อือฮึ
แล้วก็ปลอดภัยกับต้นพืช
อื
ถ้าใช้ห้าร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรอันนี้เป็นกับพืชเป็นอันตรายกับพืชค่อนข้างน้อย
ม อือฮึ
การปลดปล่อยสารแพคโคค่อนข้างค่อนข้างง่ายแต่ถ้าใช้สองลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรมันก็จะหนักเกินไป
อืม อือฮึๆ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อทุเรียนของท่านจะเป็นดอกเป็นอะไรช่วงนั้นเราจะมาแนะนำอีกครั้งหนึ่ง
อา
นะครับจำไว้นะครับท่านต้องทำทุเรียนให้ออกดอกในช่วงของเดือนตุลาคม
อือฮึ
อย่าให้เกินวันที่สิบห้า
ครับ
ถึงจะเป็นวันที่ยี่สิบก็ยังพอทน
อะฮะ
นะครับแต่เลยมาเป็นเดือนพฤศจิกาแล้วทุเรียนของท่านมันก็ จะเริ่มเข้าใกล้ธรรมชาติแล้วปีนี้ทุเรียนไปออกดอกเดือนเดือนธันวามกรา
ครับ อา
นะครับก็จะเป็นทุเรียนล่านะครับ
อืม
ถ้าเราจะหนีราคาทุเรียน เราควรใช้ออกดอกเดือนตุลาคม
อือฮึๆ
นะครับอันนี้ย้ำ
ครับ
<laughs> ส่วนเรื่องของ ทุเรียนถามว่าในอนาคตก็จะมีความยุ่งยาก ไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับเพราะว่ามี มันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติมันเกิดจากการกระทำของมนุษย์
อืม
นะครับมีมนุษย์บางคนเนี่ย
อืมอืม
ไปทำอะไรกับกลไกของทุเรียนนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เราจะต้องมีการตั้งรับนะครับนอกจากภาคเอกชนแล้ว
อืม
ยังต้องมีภาคของภาครัฐ
ครับ
เข้าไป กำกับดูแล
อืม
เพื่อให้ส่งเสริมการส่งออก
อืม
ไม่ใช่ไปกำกับการดูแลเพื่อยับยั้งการส่งออกนะครับต้องส่งเสริมการส่งออกเพราะมีใครไปทำอะไรในตลาดของประเทศจีน
อืมอืมอืม อืม อืม
นะครับในการส่งออกต่างๆนะครับถ้าเราไปทำอะไร
ครับ
ที่มันที่มัน รูปร่างหน่อยมันก็จะกลายเป็น
อืม
ประเด็นและเป็นปัญหาของการส่งออก
ครับ
อันนี้ก็ฝากท่านผู้ เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับท่านผู้มีความรู้ต่างๆช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับช่วยให้เกษตรกรของเราเนี่ยได้มีการส่งออกที่ดีขึ้น
อืม ครับ
นะครับอันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
อืม ครับผมอ่ะ เรื่องราวของวันนี้นะครับ
เรื่องราวของวันนี้ก็ก็มีการ ประมวลปัญหาต่างๆมาแล้วก็การปฏิบัติ
ครับ
ตัวหลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วนะครับท่านควรจะทำอย่างไร
อืม ครับ
กับสิ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็เราก็
อืมอืม
เตือนย้ำนะครับเดือนตุลาเราควรจะให้ออกดอกแล้วสำหรับทุเรียนนอกฤดู
ครับ อืม
นะครับถ้าเป็นเดือนถัดไปก็เดือนพฤศจิกาก็ยังพอทน
อืม
นะครับถ้าเป็นเดือนธันวาเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ ทุเรียนที่ อันตราย
ครับ
นะครับในเรื่องของราคา
อืมอืมครับผมอ่ะเรื่องราวของวันนี้ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ นะ มี ปัญหาเกี่ยวกับการทำทุเรียนที่ค่อนข้างยากแล้วก็ได้ร่วมพูดคุยพี่แดงก็แนะนำ นะครับแล้วก็หาทางออกให้โดยเฉพาะยิ่งกับการใช้เทคนิคแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ แม็กซาโก้ ของเรา นะครับยังไงก็ฝากเกษตรกรให้นำไปใช้นะครับเพื่อที่จะ ไปเพิ่มนะฮะ ในเรื่องของกระบวนการ ตั้งแต่การดูแลนะฮะการฟื้นฟ้นการฟื้นฟูสภาพนะครับการสะสมอาหารแล้วก็อย่างที่พี่แดงบอกไว้นะครับว่าทำทุเรียนให้มีคุณภาพเจริญเติบโตแน่นอนล่ะนะครับในช่วงตุลาคม นะดอกของทุเรียนต้องได้มาแล้วนะฮะก็เอาเทคนิคอย่างที่ได้ร่วมพูดคุยไปไปปรับไปใช้กันสนใจผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้ก็หาซื้อกันนะครับตัวแทนจำหน่ายแม็กซาโก้ใกล้ๆบ้านทั่วประเทศนั่นแหละยังไงก็ฝากติดตามเรื่องราวดีๆจากพวกเรากันหน่อยครับที่ YouTube แม็กซาโก้ Channel เข้าไปดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามพวกเราเพื่อที่จะได้อัปเดตเรื่องราวใหม่ๆได้ก่อนใครเรื่องราวสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แดงเป็นอย่างมากเลยนะครับครั้งหน้าจะมีความเคลื่อนไหวยังไงฝากติดตามกับพวกเรากันหน่อยครับที่ YouTube แม็กซาโก้ Channel ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่อยากได้นะฮะข้อมูลเพิ่มเติมจากพวกเราสอบถามเจ้าหน้าที่เราได้โดยตรงนะครับที่ศูนย์วิชาการ แม็กซาโก้ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 เจ็ด สาม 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 ครับ